ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງแตงอ่อนสาวลาวเนาะ มื้อนี้หนูอยู่ที่ไส อยู่ที่สนามหลวงเนาะ อุ๊ย มื้อนี้มางานเนาะทุกคน งานมหรสพ อันนี้อ่านอีหยังอะ บ่แน่ใจเหมือนกันเนาะทุกคน นี่หนูจะมางานนี่ อุ๊ย คือดอกไม้มันหลายแฮงทุกคน มีแต่แบบงามๆทั้งนั้น ตอนนี้ก็คืออยู่ที่หน้าวัดพระแก้วเลยเนาะ แล้วก็จะเห็นแบบดอกไม้แบบนี้เลย เดี๋ยวหนูจะพาย่างไปเบิ่งเด้อทุกคน ว่าจะงามขนาดใดเด้อ นี่ ตอนแรกว่าจะบ่มาแล้วเนาะ เพราะว่าแบบมีน้ำมูกเนี่ย แต่ก็อดบ่ได้ อยากมาเห็น เพราะบ่เคยเห็น อยากมาเห็นเนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบสนามหลวง แต่บ่แน่ใจว่าเขาเจ้ามีงานอีหยังบ่ เอ้ย เขาเจ้าแบบจัดงานแสดงโชว์อีหยังบ่ มื้อนี้คือวันสุดท้ายเนาะ งานมหรสพเหรอ หนูอ่านบ่เป็นอะ <laughs> โอ้ ทุกคน ซึ่งเป็นดอกไม้ก็เป็นแบบ จะเป็นดอกไม้แบบดอกกล้วยไม้เนาะทุกคนเนาะ แบบงามแฮงจ้ะ ก็จะแบบสีเหลืองสีขาวเต็มไปหมดเลย แต่ดอกไม้อันนี้หาหนูบ่ฮู้จักชื่อเด้อ ผู้ใดฮู้ก็บอกหนูแน่ อันนี้หนูบ่ฮู้จักชื่อเนาะว่าดอกไม้อีหยัง ตอนแรกว่าจะเสิร์ชหาแหละ แต่ว่าโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่เนาะ แล้วก็อันนั้นก็จะเป็นแบบดอกดาวเรืองเนาะ ส่วนมากเพิ่นเขาเจ้าก็จะเนี่ย แบบเอาแต่ดอกไม้แบบว่าสีเหลืองอีหยังประมาณเนี้ย หรือว่าเกี่ยวกับการแบบความเจริญรุ่งเรืองแบบนี้บ่เนาะ มั่วๆไปนะทุกคน <laughs> นี่ อุ้ย คืองามแฮงทุกคน เบิ่งแม่ อุ้ย มีดอกไม้แบบนานาชนิดหลายไปเบิดเลย อันนี้ก็จะเป็นดอกกล้วยไม้เนาะ โอ้ กล้วยไม้งามบ่ทุกคน คือแบบงาม โอ้ย คือเห็นแล้วก็แบบ โอ้ ทางนี้จะเป็นสีเหลืองแม่นบ่ แล้วทางนั้นก็จะเป็นดอกกล้วยไม้แบบว่าเป็นสีม่วงทุกคน นั่นเห็นบ่ ทางนั้นก็จะเป็นสีม่วงเนาะ แต่ตรงนู้นก็จะมีงาน เดี๋ยวหนูจะพาไปเบิ่งเด้อ แต่ตอนนี้หนู
ค่าแก๊ปเท่าไหร่วะ
หนูพาเบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ มื้อนี้ก็จะไปบริจาคเลือดมา แต่ว่าบริจาคบ่ได้เนาะ เพราะว่าน้ำหนักบ่ถึง แล้วอีกอย่างก็หนูก็ป่วยด้วย หนูก็บ่ค่อยอยากอันนั้นปานใด นี่เป็นจั่งใด ป๊าด งามแฮงอีหลีเนาะทุกคน นี่ ดอกไม้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าดอกไม้เขาเจ้าแบบมีชื่อว่าจั่งใด ไป เดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปเบิ่งเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอุโมงค์เด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอุโมงค์นะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นอุโมงค์แบบว่า อุโมงค์แบบเป็นห้องน้ำนี่เนาะ สำหรับแบบห้องน้ำ ซึ่งข้างล่างมันก็จะเป็นแบบพิพิธภัณฑ์อีหยังแบบนี้ คือมันกว้างแฮงเนาะทุกคน แต่หนูจะพาเดินรอบๆ แบบรอบๆ สนามหลวงตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ไปหม่องนู้น เขาเจ้าจะกั้นไว้แล้วเนาะ กั้นไว้แหละ อุ๊ย อุ๊ย ดอกไม้สีเหลืองทุกคน ดอกกล้วยไม้สีม่วง โอ๊ย นี่ อันนี้คือเป็นแบบดอกกล้วยไม้สีม่วงเนาะ นี่ เป็นจั่งใด คือแบบงามบ่ หนูก็บ่อยากพลาดโอกาสเนาะ มื้อนี้สิมาเบิ่งแบบเขาเจ้าบินโดรนแม่นบ่ทุกคน ที่แบบว่าข้างบนมันจะเป็นแบบรูป มาวันแรกอะหนูบ่ได้มาเนาะ มื้อนั้นก็ป่วย มื้อนี้ก็ป่วยอีก <laughs> แต่ก็อยากมา เดี๋ยวไปใส่แมสถ่ายอยู่หลายๆ คน โอ๊ย ฝั่งนู้นก็มีเนาะ อันนั้นคือเขาจะเรียกเป็นแบบสนามหลวงเนาะ นี่ แต่หนูจะพามาเบิ่งดอกไม้หม่องนี้ก็แล้วกันเนาะ แต่ข้ามฝั่งนู้น หนูต้องไปข้ามฝั่งนู้น บ่เป็นหยังเนาะ หนูจะถ่ายฝั่งนี้ให้ก็แล้วกัน แล้วอันนี้หนูจะถ่ายอีกคลิปหนึ่ง ก็คืออีกคลิปหนึ่งหนูจะถ่ายไปฝั่งนู้นก็แล้วกันเนาะทุกคน เดี๋ยวหนูจะลงมื้อแลงนี้เลย ลงทันเหตุการณ์เลย นี่เป็นแบบดอกกล้วยไม้สีม่วง โอ้ งามเด้ทุกคน ดอกไม้แต่ละอย่างอะ อื้อหือ คือแบบโคตรหลายแฮง โคตรหลาย หลายสุดๆ เลย แล้วซึ่งแบบ นี่ อุ้ย สีขาว นี่สีขาวคือบริสุทธิ์ <laughs> งามเนาะ นี่ เป็นจั่งใด ฝั่งนี้ก็สีขาว แล้วก็เลาะไปนู่นเลย เดี๋ยวหนูจะลองย่างไปเบิ่งเด้อ ทางพุ้นน่ะ มันสิมีบ่ ทางแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไปทางนู้นก็จะเป็นแบบท่าเรือเนาะ โอ้ หอมหม่องนั้น อุ้ย ดอกไม้สี อุ้ย บ่เคยเห็น แต่เดี๋ยวลองย่างไปเบิ่งก่อนเนาะว่าหม่องนั้นน่ะ มันจะเป็นแบบอีหยัง แล้วหนูพาไปเบิ่ง แล้วหนูสิพาไปลงเบิ่งข้างล่างเด้อ อ๋อ หม่องนี้เขาเจ้าก็จะเฮ็ดแบบนี้เนาะ อ๋อ ไปเบิ่งก่อนว่า ทางนั้นมัน อ๋อ บ่มีดอกไม้ทุกคน ทางพุ้นบ่มีเนาะ แต่ก็สิเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกไม้คือกัน นั่นคือดอกไม้เนาะ โอ้ย แต่เอา ขอโทษเด้อทุกคน เอาตรงๆ หนูก็บ่ค่อยได้ฮู้ขนาดนั้นดอกเนาะว่าแถวนี้มันเป็นแบบใด บ่ค่อยได้มาบ่อยปานใดเนาะ เดี๋ยวหนูจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างเด้อว่ามันมีอีหยังเด้อ เดี๋ยวหนูจะพาลงทางเบิ่งข้างล่างเด้อ ซึ่งตรงทางลงอุโมงค์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบบันไดเลื่อนนะ สำหรับแบบว่าคนลงไป อ๋อ เข้าห้องน้ำเนาะ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งตรงอุโมงค์ เดี๋ยวฝั่งนั้นหนูจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อทุกคน หนูจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่ง เพื่อที่จะอันนั้นเนาะ ทางหนูจะลงอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวหนูถ่ายรีวิวฝั่งนี้ให้เบิ่งก่อน ฝั่งนี้คือฝั่งแบบ ฝั่งวัดพระแก้วเนาะทุกคน นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นวัดพระแก้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบสนามหลวง ฝั่งนู้นน่ะจะเป็นสนามหลวงเนาะ แต่หนูบ่ค่อยได้มากลางคืนอะ ว่ามันจะงามบ่ คือสิงามเนาะ ตรงนี้ก็เอาสายไฟลงไปหมดแล้ว เฮ้ย เขาเจ้าบินอีหยังนะ คือว่าวเหรอ นู่น บ่ค่อยเห็นดอก นู่นว่าว ไป เดี๋ยวหนูจะพาย่างลงเบิ่งอันตัวอุโมงค์อันนี้ อุโมงค์หน้าพระลาน นี่ลงไป หม่องนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อน นี่ เอ๊ะ ยังงงว่าตรงบันไดเลื่อนมันมี แล้วเวลาฝนตกอะ ฝนมันบ่ไหลลงไปข้างล่าง มันสิเปียกบ่เนาะ เออ อันนี้สงสัยนะทุกคน เพราะมันอยู่กลางแจ้งแบบนี้น่ะ แล้วถ้าฝนตกลงไหลลงมาแบบนี้อะ มันจะบ่เปียกหรอข้างล่างแบบนี้หั้นนะ เออ อันนี้งง โห เย็นเจี๊ยบทุกคนข้างล่าง เริ่มเย็น เนี่ย ถ้าฝนหรือว่าฝนลงมาเนี่ย ถ้าฝนตกลงมามันไหลแบบนี้มันสิบ่เปียกบ่เนาะ อ๋อ นี่ๆๆ เขาเจ้าก็จะมีแบบนี้ให้เนาะ น่าจะลงหม่องนี้ละมั้งน้ำเนี่ย นี่คือด้านล่าง ลงมาด้านล่างนะ แอร์เย็นมากเลยทุกคน บ่คิดว่าแบบ โอ้ ด้านล่างแบบนี้มันจะกว้างใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ นี่คือเป็นห้องน้ำ ทางนั้นคือทางเป็นห้องน้ำเนาะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นแบบรูปภาพ นี่ แล้วตอนนี้มาช่วงบ่แม่นทัวร์จีนเนาะ ถ้าทัวร์จีนมานี่เต็มหมดแถวนี้ทุกคน บอกเลย อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบในกรุงเทพเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบไอคอนแมคโดเนียวอเตอร์ฟอร์ด ก็จะเห็นมุมสูง อันนี้ก็ไอคอนสยาม นี่เนี่ย แล้วก็นั่นก็จะเป็นวัดพระแก้ว นู้นก็จะเป็นมุม โอ้ เดี๋ยวหนูจะมาพามาเบิ่งฝั่งนี้ อันนี้คือประตูวิเศษไชยศรี อ๋อ สมัยก่อน สมัยใดเนี่ย ประตูวิเศษไชยศรีเหรอ และประตูมณีพนมรัตน์เหรอ ด้านทิศเหนือของพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม อ๋อ ก็ฝั่งนี้นี่นะ เออ หนูเคยไปอยู่วัดเนี้ย อ๋อ สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ อยากรู้ว่าตั้งแต่ปีใดเนี่ย อันนี้เนาะก็จะมีแบบนี้ อันนี้ก็จะบอกนี้ วัดมหาธาตุ วัดมหาธาตุยุวราช วัง อ่านบ่ออก <laughs> อ่านบ่ออก ปั๊มน้ำมันสามทหาร นี่ อู้ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2489 โห หรือว่าปี 1946 หนูยังไม่เกิดเลย อันนี้ก็สมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนยังเจริญรุ่งเรืองมากเลย ดู นี่ อันนี้คือเป็นภาพสมัยก่อนเนาะ ป๊าด ข้างล่างแอร์เย็นมากเลยเด้ทุกคน แล้วมันก็กว้างแฮงเนาะ เพื่อที่จะรับนักท่องเที่ยว แล้วเวลานักท่องเที่ยวลงมา มาฮ้อนๆ อยู่สนามหลวงเนาะ ก็ลงมาข้างล่างได้ ให้เบิ่ง โคตรกว้างทุกคน แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบด้วยนะ <laughs> แอร์เย็น อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบ นี่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อ๋อ ฝั่งนู้นเนาะ สมัยก่อน อ๋อ ตรงนี้ที่เป็นอันนี้นี่นะ คลองลอด นี่ก็จะมีบอกในแต่ละอย่าง ใผจะมาเข้าห้องน้ำก็ได้เด้ โห กว้างแฮง อุ๊ย อันนี้คืออิหยัง ปกติมาก็บ่ค่อยได้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าอันนี้คือหยัง อ๋อ นี่คือวัดสำคัญ วัดบรมราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นี่ก็จะเป็นบอก ก็จะมีบอกเนาะ สถานที่ โบราณสถานสำคัญ แล้วก็พื้นที่สีเขียวก็สนามหลวง อันนี้ก็จะบอกสมัยก่อน แต่ละสีเนาะ ก็อย่างเช่นแบบสีน้ำตาลก็จะบอกว่าเป็นวัด แล้วก็สีดำนี่ก็จะเป็นแบบโบราณสถานสำคัญเนาะ อย่างเช่นพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้เนาะ แล้วก็มีเสาชิงช้านี่เนาะ ถ้าเป็นพื้นที่สีเขียวก็จะมีสนามหลวง แล้วก็จะมีสวนถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินนอก อันนี้สวนสันติชัยปราการหรือเปล่า นี่ก็จะมีบอกนี่ไง สีจะเป็นแบบอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆ แบบนี้เนาะ ก็จะบอกนี่ แต่ละจุด แต่ละจุด นี่ ก็จะมีบอกไปหมดเลย อันนี้ตั้งแต่ปีใดเนี่ย โอ้ กรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์เลยอันนี้อะ โอเคจ้าทุกคน สำหรับฝั่งนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็ โอ้ย เดี๋ยวหนูตื่นเต้นมากเลยทุกคน สิได้เห็นแบบบินโดรนครั้งแรกเนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเบิ่งเนาะ ตื่นเต้นอะทุกคน ขนาดป่วยยังมาได้เนี่ย ขนาดป่วยยังมานะ คือแบบใจสู้แฮง ตอนแรกบอกน้องไปแล้วว่าน้องนุ่นเนาะ มื้อนี้น้องนุ่นก็หยุดว่า เอ้ย บ่ไปแล้วเด้อ แบบว่าเมื่อยแล้ว อีหยังแบบนี้นะ บ่สบายด้วย แต่ก็กับไปนอนแล้วก็มาใหม่ ถามว่าเป็นหยังคือใส่ชุดนักเรียน เอ้า มื้อนี้ใส่ชุดนักเรียนแล้วก็บ่อยากซักอีกอะนะ ก็เลยจะใส่ <laughs> ประหยัดน้ำทุกคน ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟนะ โอเคจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของหนูด้วยนะ ไปแล้ว สบายดี บ๊ายบาย.